สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆท่านที่เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับเหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็มีพระบ้านมาแบ่งปันนิดหน่อยครับผมวันนี้ก็มีมาเท่านี้ครับผมอ่าแล้วก็ช่วงเย็นนี่ก็ไปแบ่งปันเข้ามาได้สององค์ครับผมนี่ <coughs> พร้อมสลับ สวยๆเลยครับผมนี่ ชุดขึ้นคอครับผมไปแบ่งปันเข้ามา อ่าลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนได้เลยครับผมก็เริ่มต้นที่สามร้อยบาทเหมือนเดิมครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมเก็บเงินปลายทางไม่ได้บวกค่าบริการเพิ่มแต่อย่างใดครับผมมาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่ อันนี้ก็ได้เหรียญหลวงพ่อกันมาสองเหรียญครับผมนี่ วันนี้ก็แล้วก็ชุด ชุดอ่าหลวงพ่อทวดครับผมนี่ได้เนื้อว่านมาแล้วก็เป็นเนื้อว่านออกวัดห้วยมงคล หนึ่งองค์ครับผม แล้วก็เป็นชุดเนื้อว่านครับผม อ่าถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผม นี่ นี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันรายการที่หนึ่งนะครับผมนี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่หนึ่งครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้ครับผมราคาสามร้อยบาทครับ <coughs> ต่อไปเป็นรายการที่สองครับผมนี่ก็เลยเป็นเหรียญหลวงพ่อกันเหมือนกันครับผมอันนี้ก็เลี่ยมพลาสติกกันน้ำมาแล้วมีกรอบให้เรียบร้อยครับผมพร้อมแขวนพร้อมใช้เหมือนกันครับผมนี่เป็นรายการที่สองนะครับผม นี่ครับ นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่สองครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านรายการที่สามครับผม นี่อันนี้เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่าน เม็ดแรกข้างหลังขึ้นเพียบๆครับผมนี่ ไข่ว่านก็ขึ้นเต็มๆเลยนะครับผมนี่ครับ นี่ก็เป็นรายการที่สามนะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดที่ตามหาอยู่นะครับวันนี้ผมก็ไปแบ่งปันเขามาให้แล้วนะครับผมนี่สำหรับพี่ๆท่านใดที่โทรมาสอบถามนะครับว่ามีหลวงปู่ทวดเนื้อว่านไหมอะไรอย่างนี้ วันนี้ผมไปแบ่งปันมาให้แล้วนะครับผมนี่ หนึ่งชุดครับผม นี่ครับ นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นรายการที่สามครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่สี่ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่สี่นะครับผม นี่ความสวยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ละองค์ครับผมอ่าพี่ๆชอบ ชอบหรือถูกใจองค์ไหนก็ทักแชทหรือโทรมา อ่าแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม นี่อันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่สี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่สี่ครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่ห้าครับผม นี่ครับ นี่ผมบอกแล้วว่าแต่ละองค์ก็จะความสวยแตกต่างกันแล้วแต่ใครจะชอบอ่าแบบไหนนะครับผมวันนี้ก็จัดสรรมาให้แล้วนะครับผม นี่ครับ นี่ไข่ว่านก็ขึ้นเพียบๆเหมือนกันครับผมเนี่ยองค์นี้ นี่ครับผม ด้านหลังครับผมนี่อันนี้ก็เป็น อ่าเม็ดแร่ครับผมนี่เห็นขึ้นอยู่นะครับผม นี่ครับนี่ก็จะเป็นรายการที่ห้าครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่หกครับผม นี่ นี่เป็นพระสมเด็จรายการที่หกนะครับ ครับผมเนื้อหาแห้งๆเก่าๆครับผมนี่ นี่ครับอันนี้ก็เป็นรายการที่หกครับผมราคาสามร้อยบาทครับต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่เจ็ดครับผมอันนี้ก็เป็นพิมพ์เกศบัวตูมครับผมนี่ อันนี้เป็นพิมพ์เกศบัวตูมครับผมแต่ก็จะมี บินขอบ ตามอายุการใช้งานนะครับผมก็ต้องมีบ้างครับผมนี่ตามกาลเวลา นี่ก็จะเป็นหมายเลขเจ็ดครับผม นี่ครับ นี่ครับ มีตรงนี้นะครับผมเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ มีสองจุดครับผมนี่ อย่างว่าแหละครับ พระเขาเก็บรวมกันไว้เนาะ มันก็ ต้องมีบ้างแหละครับผม จะให้สมบูรณ์ร้อยก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ครับผม นี่ นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นรายการที่ เจ็ดนะครับผม นี่ นี่ครับผม นี่รายการที่เจ็ดครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่แปดครับผม นี่ ในรายการที่แปดผมก็ลืมชื่อไปซะแล้ว ก็ต้องขออภัยด้วย อ่า สำหรับ พี่ๆท่านใดที่ทราบครับผม ก็แจ้งกันมาได้เลยนะครับผม นี่ นี่ก็รายการที่แปดครับผม ได้มาวันนี้ก็เอามาลงให้ช่วงเย็นเลยครับผม พอดีช่วงเช้าก็ติดภารกิจนิดหน่อยก็ลงสายก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อ่า นี่ก็จะเป็นรายการที่แปดนะครับผม นะฮะ เก่าๆครับผม นี่ นี่ครับ นี่ก็เป็นรายการที่แปดครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระพุทโธน้อย แม่ชีบุญเรือน รายการที่เก้าครับผม นี่ ไม่รู้ว่าจะเห็นว่านหรือเปล่านะ นี่ นี่ครับผม เม็ด แร่มวลสารแล้วก็ว่านนะครับผม นี่ครับผมว่าน่าจะใช่นะครับ นี่ก็เห็นเม็ดแร่ เห็นเม็ดแร่มวลสารก็ขึ้นเพียบเลยนะ เนี่ย เนี่ย นี่ครับผม นี่ นี่ครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นรายการที่เก้าครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านองค์เล็กๆครับผมเนี่ย องค์จิ๋วๆครับผม วัดห้วยมงคลครับผม ออกวัดห้วยมงคลนะครับผมนี่ ให้เด็กหรือให้ลูกแขวนได้เลยครับผม นี่เนื้อว่าน นี่ครับ ดูเนื้อว่านก่อนครับผม นี่ นี่องค์จิ๋วๆครับผม นี่ครับ ออกวัดห้วยมงคลครับผม นี่ดูเนื้อว่านข้างหลังนี่ครับ เนี่ยว่านเต็มๆเลยครับผม นี่นี่ นี่ เขาเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ หรือเลี่ยมใช้แล้วก็แกะกรอบออกไปผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ได้มาแบบนี้ เดิมๆมันบ้านเลยครับผมนี่ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขสิบครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญอ่า หลวงปู่ไข่ครับผมนี่รายการที่สิบเอ็ดครับผม เหรียญหลวงปู่ไข่รายการที่สิบเอ็ดนะครับผม นี่ครับ นี่ก็จะมีรอยจานนะครับผม นี่ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับผมราคาสามร้อยบาทครับ แล้วก็รายการที่สิบสองอันนี้ก็เป็นชินราชอันนี้ก็ได้มาอีกองค์หนึ่งครับผม แต่นี่โค้ดก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะแต่หน้าตาชัด นี่ อันนี้ก็เป็นรายการที่ สิบสองครับผมนี่ นี่ครับผม เป็นชินราชอินโดจีนครับผมนี่ ก็เป็นรายการที่ สิบสองนะครับผมถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผมนี่ นี่ก็ต่อโค้ดนี่นี่ครับผม นี่ก็เป็นหมายเลขสิบสองครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสามครับผม นี่ครับ นี่ก็จะเป็นรายการที่สิบสามครับผมนี่ นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่สิบสามครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสี่ครับผมนี่ อันนี้ก็เป็นรายการที่สิบสี่นะครับผม นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่สิบสี่ครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรครับผมนี่แต่นี้ไม่แน่ใจว่ากิ่งดังไหมอันนี้กิ่งไม่ดังครับผมแต่อุดกิ่งนี่ อุดกิ่งแต่กิ่งไม่ดังครับผมองค์นี้หมายเลขสิบห้านะครับผมนี่ นี่ครับผม นี่ปีสองห้าสี่สามครับผมนี่ครับ นี่ครับผมวันนี้ก็หมายเลขสิบห้าครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงิน รายการที่สิบหกครับผมอันนี้เป็นพิมพ์นิยมครับผม หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับผม นี่ครับ นี่ครับผมอันนี้ก็เป็น รายการที่สิบหกครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมรายการที่สิบเจ็ดครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมรายการที่สิบเจ็ดนะครับผม นี่ครับผม อันนี้เป็นรายการที่สิบ เจ็ดครับผมนี่ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ศรี วัดเขาทำบุญนาคครับผมนี่เป็นรายการที่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีรุ่นพิเศษครับผมนี่ นี่ครับผม นี่ครับหลวงปู่ศรีครับผม รุ่นพิเศษปีสองห้าหนึ่งแปดครับผมนี่วัดเขาถ้ำบุญนาคครับผม นี่ครับ นะครับนี่รายการที่สิบแปดครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระกิ่งอ่าหลวงปู่ทิมครับผมนี่เห็นเจ้าของว่าหลวงปู่ทิมผมก็ยังไม่ได้แกะดูเหมือนกันนะ นี่ได้มาก็เอามาลงได้เลย เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับเห็นเจ้าของว่าเป็นกิ่งหลวงปู่ทิมครับผมนี่ นี่ เดี๋ยวสักครู่ครับผมเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ นี่ครับผม นี่ นี่เลยนะครับผมนี่ เขาว่าเป็นกิ่งหลวงปู่ทิมผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน เขาว่าอุดเงินข้างล่างเป็นอุดเงินแผ่นเงิน นี่ นี่ครับเป็นกิ่งหลวงปู่ทิม นี่รายการที่ สิบเก้าครับผมนี่ นี่ครับผม นี่เขาบอกว่าเป็นอุดแผ่นเงิน มีต่อโค้ดว่าสามหกศูนย์แล้วก็โค้ดเป็นศาลาด้วยครับผม นี่ นี่ นี่ครับผมอ่าใส่พร้อมตลับเดิมๆไปเลยนะ นี่ก็เอาราคาเดิมกันที่อ่าแบ่งปันเมื่อเช้านะครับผมอ่าห้าร้อยบาทครับผมนี่ นี่ เดี๋ยวผมใส่ให้แป๊บนึงนะ นี่ครับผมนี่ก็ใส่ไปพร้อมตลับเดิมๆไปเลยตลับหนาๆเหมือนเดิมครับผมนี่ หนาๆเหมือนเดิมเลยนะเดี๋ยวให้ดูตลับ นี่ครับ ดูความหนาเนี่ยครับผมนี่ หนาเลยนะ ได้ไปนี้แขวนใช้งานได้เลยครับผมแล้วดูลายข้างหลังนี่ นี่ครับผมนี่ก็รายการที่สิบเก้าครับผมราคาห้าร้อยบาทครับผมต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบ นี่อันนี้หลวงปู่ทวดหลังเตารีดอ่ะเดี๋ยวผมแกะเลยแล้วกันอันนี้ อืม มันก็ยังไม่ได้แกะดูเหมือนกันเลยนะดูดิ <laughs> แน่นตึบ ใช้งานเลยครับผม แน่นตึบเลย อืม แป๊บหนึ่งนะครับผม ผมไม่ออก นะออกแล้ว นี่ครับ นี่นะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดหลังเตารีดครับผมนี่ แล้วก็มีรอยตัด ช่ออยู่นี่ครับผมตรงนี้ นี่ก็เป็นรายการที่ยี่สิบนะครับผมนี่ นี่ครับผม นี่พร้อมใส่ กรอบเดิมๆไปเลยครับผมนี่ กรอบหนาๆนำไปก็ ใช้งานได้เลยครับผมองค์นี้ นี่ ไม่ต้องไปหากรอบใส่อีกแล้วครับผมนี่ครับผมสวยงามครับผมนี่นี่ก็เป็นรายการที่ยี่สิบครับผมอันนี้ราคาห้าร้อยบาทครับผมอ่าสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ